สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าอาทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบกับซ่องก๊อปปี้คือเก่านะพี่น้อง ก๊อปปี้ก็ได้มาบ้านนาการแล้ว บ้านป่าแล้ว ยินข่าวว่าน้องนัดพาลดลมเนาะ ก๊อปปี้ก็สิได้พาท่านผู้ชมไปเยี่ยมน้องนัดเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นล้มอยู่ไสดอก สิไปถามเพิ่นเลยว่าเพิ่นไปไสจึงจั่งล้มเนาะ ไปพี่น้องไปลุ้นกันว่าเพิ่นจะอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ ย่านไปสักหยอกสักยาก็บ่ฮู้คือกัน ไปลุ้นไปชมกัน ไป กับมอเตอร์ไซค์คู่ใจของก๊อปปี้เนาะ ไปลุ้นถ้าไปชมฮอดเฮือนน้องนัดเนาะ บัดเฮาก็มาฮอดเฮือนน้องนัดแล้วเรียบร้อยเนาะ เห็นเพิ่นนอนย่างอยู่เนาะทุกคน เพิ่นนอนย่างอยู่ หือ ไอ้คิวไห้ น้องนัดเพิ่นนอนย่างอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาเพิ่นว่า
พี่น้อง
สวัสดีแม่ลอย
ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ
เพิ่นนอน เพิ่นย่าง
แต่ว่าเฮาเจ็บภายนี่แล้วมันเกี่ยวกับท้องน้อยเลยพี่น้อง
แม่นแหละ
แต่ว่ามันกระแทกกับกระดูกขา
รถเพิ่นล้มเนาะ รถเพิ่นก็อยากชนงัวก็จะกับล้ม พาล้มตลอดรถกะ
พาล้ม
แม่นบ่ สองเทื่อแล้วบ่รถเจ้านี่
หลายเทื่อได้
หลายเทื่อเลย
ก่อนก็ทางอันบ้านดงหั้นแหละ
รถคันนี้แต่ว่า
แม่น
เอา เจ้าชนงัวอยู่ ชนงัวอยู่ไส
ชนงัวกับคันนี้แหละ
ชนอยู่ไส
ชนอยู่อันยังสี่แยกสายลมเย็น
สี่แยกสายลมเย็น อันนี้อยู่บ้านศรีวิไลบ่
ใต้ศรีวิไล ต่อกับบ้านศรีวิไลใต้นั่นแหละ ศรีวิไลน้อย
เพิ่นไปเอาเครื่องเนาะ FC เพิ่นฝากเครื่องมา เด็กน้อยเนาะ เขาก็บ่ฮู้จัก เขาก็บ่แนมหน้าแนมหลัง เขาขี่รถออกมานะ
แม่น โอ้ ก็วัยรุ่นนั่นแหละ พอดีแบบกำลังวัยรุ่นนะ
พอดีขี้ดื้อหั้นนะพี่น้อง พอดีแบบขี้ดื้อ ขี้ดื้อนะ
ขี่รถบ่แนมหน้าแนมหลังเลย เขาเจ้าก็ได้
เอ้า เป็นหยังอีกแหละ เพราะขี้ดื้ออีหลีเนาะ อาเนยนี่ รถเพิ่นยังบ่มี เพิ่นกำลังแปลงมาพี่น้องเอ้ย ยังค่ำ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ
อันยังก็เขาจะเอิ้นเสียมเหล็กเนาะ
ขาจนหักพุ้นบ่
แม่น ที่ว่าแนวเหยียบ
เพิ่นขี่รถแฮงเติบเนาะ ประมาณ 60 70 แม่นบ่
ประมาณ 60 นี่แหละ ประมาณนี้
60 มันอ่อน คือว่าแล้วเนาะ 60 ทางบ้านเฮาเนาะ มันก็ไวเติบเนาะ
ไวเติบมาแล้ว
บัดทางว่าทางขี้ฝุ่นอีก
แบบทางตรงอันนี้มันบ่มีรถไฟมาแล้ว เขาก็แล่นไวแน่ ทางก็สิเพียงแน่หน่อยนึง
ทางมันก็สิดีแน่หั้นนะ
มันสิบ่เป็นหลุมเป็นบ่อคือทางไปบ้านบ่อตาย
แม่นแล้ว ทางแถวบ้านเฮาไคกว่าทางไปบ้านบ่อตายเด้
มันก็เป็นเหลี่ยมแล้วบาดนี้มันก็เป็นรอยรถไปแล้วมันก็เป็น
แม่น
บัดรถบัดโปโลมาเลยบัด จักเฮาสิเฮ็ดแนวใด เฮาบัด
เด็กน้อยเนาะ เขาก็บ่ฮู้
กำเบรกไว้อยู่หั่นนะ
แม่นแหละ
ฉุกเฉินเฮาก็กำปุ๊บโลดหั่นนะ
มันเปิดทางนะเนาะ ไคแต่มันยังเป็นทางอันนี้พี่น้องเอ้ย สมมุติว่าเป็นทางแบบทางดำหรือทางหยังนี่ โอ้ย แฮงรถแฮงกะหมุ่นคักกว่านี้ คนก็เจ็บอีก มันบ่มีแต่เนื้อเฮาสิบาดเบิดแล้วมาลงนะ คันลงทางยางนะ
บ่ได้ใส่กันน็อก
เพิ่นใส่กันน็อกบ่ได้อีกเนาะ
มีแต่ใส่หมวกเสื้อ
เจ็บหัวแบบก๊อปปี้คือกัน ใส่หมวกกันน็อกเทิงเลยเจ็บหัว
ใส่แล้วเจ็บหัว วินหัวเลย
เจ็บหัวแบบเจ็บหมบๆเลย เพิ่นก็เลยบ่ใส่ แม่น คือว่าแล้วเนาะ มันก็ทางบ้านนอกเฮามันก็ขี้ฝุ่นหลาย มันก็เด็กน้อยก็ขี้ดื้อแน่หั้นนะ เด็กน้อยเขาเจ้ายังบ่ฮู้จักหยัง คิดว่ามีแต่รถสิบ่มาตลอด มันบ่คืออยู่ทางใหญ่เด้ อยู่ทางใหญ่ยังว่าคันสมมุติว่าอยู่ทางใหญ่นี่ เขาสิโคมเพิ่นอยู่ดอกเด็กน้อย พวกรถใหญ่รถหยัง อันนี้ยังว่าเป็นรถจักรซื่อๆ สมมุติว่าคันแม่นเป็นนั่นน่ะ เขาปล่อยตำเลย เขาบ่ได้กำเบรกล้มเด้น่ะ สมมุติว่าเป็นวัยรุ่นคือกันนี่ ชนเลย
อันนี้บัด
หากบ่ฮู้ว่าไผสิได้สิเจ็บ อันนี้
บ่ฮู้ว่าไผสิเจ็บ จักเขาจักเฮาสิเจ็บ อันนี้ยังบ่ฮู้ เขาแต่ว่าเฮาปล่อยตำเลยนะ
แม่น
อันนี้เฮาบัดโซเจ็บผู้เดียวซะพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าบัดบ่ได้เจ็บ ยังน้อยเดียวได้เขาเจ้าก็ได้
เด็กน้อยเนาะ เขาฮอดบ่จักขอโทษซ้ำเด็กน้อยนะพี่น้องเอ้ย
เขาก็หน้าล้าที่ว่าเขามาตัดหน้ารถเฮาเด้ เขาเจ้าก็หน้าล้าเลย
กำลังขี้ดื้อแบบดื้อนะ เลือดกำลังฮ้อน บ่จักทางขี่
ลุกขึ้นมารถบัด
ไผสิจอมเอารถเจ้าขึ้นซะ
บอกเขาหั้นแหละ เอารถขึ้นให้แน่ว่ะ เขาจะมาย่อรถขึ้น แต่กี้เขาก็เก้อนั่งอยู่ในรถ
คือว่าแล้วเขาก็สะลึมสะลือเนาะ เขาเด็กน้อยเขายังเก้อกล้าเด้ แบบคือเฮานี่ไปเฮ็ดผู้อื่นล้ม เฮาก็ตกใจ ย่านเขาเป็นนั่นเป็นนี่หั้นนะ ไคแน่แต่พ่อใหญ่จ่อยเหลียวหลัง
คันแม่นบ่เหลียวหลังไปถ่ายอยู่ต่อหน้าก็สิบ่มาหาพ่อใหญ่จ่อย เพิ่นก็อยากหาย เขาเจ้าก็บ่แฮงมาตัดหน้าเฮา เฮาก็บ่ฮู้เนาะว่าไผสิมาตัดหน้าเนาะ
ไผสิฮู้
แล่นรถทางตรงมันก็ไวแน่อยู่ดอก ก็บ่ได้ช้าปานใด แต่ก็บ่ไวเกินไปนะ
50-60 นี่ก็ถือบ่ไวพี่น้อง ปานกลาง
แม่น ธรรมดา เฮาก็มีอยู่
ธรรมดา
บ่แม่นว่าสิแล่นเลยโลด ก็คิดว่าตัวเองก็มีสติอยู่แล้ว มันแหละ เพราะว่าจึ๊ดตัดหน้าเลย แบบว่าทางมาเขาเจ้าก็
หากมีคนหนึ่งออกก่อนหรือว่าหมู่ออกก่อนบ่ม่วนนะ
หมู่ออกก่อนก็ไกลเติบได้ เขาเจ้าออกก็ไกลเติบ แล้วเฮาก็ขี่ไปอีก
เฮาแล่นก่อน เฮาแล่นไปแล้วหมอนั่นก็ปลดออกมา ก็วิดกัน
เจ้าแล่นระยะไกลกันอยู่ซะแล่นน่ะ
ไกลเติบแล้ว
ประมาณนี้ก็ห่วยไกลเติบ
10-20 เมตรนี่แหละเนาะ คือกว่าแหละ 10-20 มันควัน ทางบ้านเฮาก็แล่นใกล้กันกันเนาะ มันใกล้กันก็เฮามันก็ควัน
แนมเห็นไกลเติบแบบเอิ้นนำกะนำหลังก็สิบ่ได้ยินนะ คันแม่นเอิ้นนะ
มันเสียงรถเสียงหยังก็บ่ได้ยินแหละ
บ่ได้ยิน
ພັດລົດເຂົາເປັນລົດອັນຊຸບເປີຄັບສີແດງ ສີນັ້ນນະບໍ່? ສີຊົມພູນະ.
ສີຊົມພູນັ້ນເດ້.
ທີ່ເຈົ້າໃຫ້ເຮົາເບິ່ງນະ.
ຄັນແມ່ນຊົນຈັກໃຜຊິເຈັບກວ່າໃຜນະ.
ຫາກບໍ່ຮູ້ວ່າ ຫາກມັນເລີຍຜິດ ມັນອອກມາບໍ່ເບິ່ງເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົາເຈົ້າເລີຍຜິດ ກໍແມ່ນສົມມຸດກະແມ່ນຊົນຫຼືວ່າຫຍັງນີ້ກະ ເຮົາແລ່ນທາງຕົງ ເຂົາອອກມາຈາກຖຽງນາ ເຂົາບໍ່ເບິ່ງເດ້.
ແຕ່ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ວ່າແນວໃດດອກ ສ່ຳໃນຄລິບຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາວ່າຄືບໍ່ເບິ່ງທາງແດ່ ຊຸມເຈົ້າອອກມາຄືບໍ່ເບິ່ງທາງແດ່ວ່າ. ແມ່ນ. ຄືບໍ່ແນມຂວາແນມຊ້າຍແດ່ວ່າ ເຮົາບັດແລ່ນທາງຕົງເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເຮົາບໍ່ຮູ້ວ່າໃຜຊິມາຕັດໜ້າເຮົາ ແລ້ວແນມເບິ່ງໝູໝາເປັດໄກ່ກໍບໍ່ມີ.
ກໍບໍ່ມີ ມີແຕ່ຄົນ.
ທາງຖຽງເຂົາເຈົ້າກໍແບບວ່າປ່າຕັນຫັ້ນນະ ແບບໂກໂລອອກມາເລີຍແບບນີ້.
ແມ່ນ ລົດເພິ່ນນີ້ພາເພິ່ນລົ້ມຫຼາຍເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຫຼາຍເທື່ອແລ້ວ ແຕ່ບໍ່ພາພະເຈົ້າຕາຍຈັກເທື່ອດອກພີ່ນ້ອງ. ພໍເຈັບ ພໍເຈັບພໍປວດ.
ແມ່ນ ພໍເສຍເວລາ ເຈັບແຂ້ງເຈັບຂາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຈັບສຸຂະພາບຕົວເອງ. ວ່າແລ້ວມັນກໍບໍ່ໄດ້ໃຫ້ລົ້ມເລີຍມາກ.
ມັນເປັນໄງລອຍ?
ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງເລີຍບໍ່?
ກໍບໍ່ໄດ້ຝັນຫຍັງ.
ລາງຄົນເຂົາເຈົ້າວ່າ ຄົນຜູ້ເຖົ້າຜູ້ແກ່ເຂົາເຈົ້າວ່າ ຄັນຊິພາເປັນນັ້ນເປັນນີ້ແລ້ວພາແລ້ວລົ້ມ ຝັນກ່ອນເດ້ ຈຶ່ງເປັນນັ້ນເປັນນີ້. ຝັນຄືຊິແມ່ນແທ້ເນາະ ຝັນແນວບໍ່ຕາສະແຕກເນາະ.
ແມ່ນ.
ສົມມຸດວ່າຄືຝັນໃສ່ເລກໃສ່ເບີນີ້ບໍ່ໄດ້ຖືກ ບໍ່ໄດ້ຖືກເດ້.
ແມ່ນ. ຄັນຝັນໂຊກຮ້າຍນະ
ຈັ່ງແມ່ນແມ່ນເດ້ທຸກຄົນເດ້. ເພິ່ນກໍໄປເອົາ
ບໍ່ໄດ້ຄິດໄດ້ຝັນ ບໍ່ໄດ້ຄາດ.
ຊຸມເຈົ້າໄປເອົາກ້ອງຢູ່ບ້ານໃດກ່ອນ?
ບ້ານນັ້ນ ເວີນຄູນ.
ຊຸມເຈົ້າທາງເຂົ້າບ້ານຂະຍອງນະບໍ່ ຫຼືວ່າລົງໄປເຮືອນຫີນກ່ອນ?
ລົງໄປເຮືອນຫີນ.
ເອົ້າ ຊຸມເຈົ້າຄືບໍ່ລັດໄປທາງບ້ານຂະຍອງຊະ?
ຂາມານະມາທາງຂະຍອງ.
ຄືວ່າແລ້ວໄປທາງຂະຍອງມັນເປັນທາງດີ ໄປທາງເຮືອນຫີນມັນເປັນທາງດີເນາະ.
ທາງດີຢູ່.
ທາງດີກໍເປັນແບບ ເຂົາໜຶ່ງຊຸດ ເຂົາໜຶ່ງຊຸດນະ ເຂົ້າຄົວນະ.
ແມ່ນ.
ວ່າທາງບ້ານນອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນກໍບໍ່ດີຄືທາງໃນເມືອງ.
ອັນນີ້ທີ່ອັນ FC ເພິ່ນວ່າຄືກໍຕ້ອງໃຫ້ເພິ່ນມາດູແລ ມາເບິ່ງ ມາເສຍຄ່າຢົງຄ່າຢາ ຫຼືວ່າຄ່າລົດ. ໂອ້ຍ ບໍ່ເຫັນກິນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຢູ່ເມືອງລາວເຮົາມັນບໍ່ຄືຢູ່ເມືອງໄທ.
ແຍກຍ້າຍກັນແລ້ວກໍໄປທາງໃຜທາງມັນເລີຍ.
ພວກເຮົາກໍມັນກໍບໍ່ໄດ້ວ່າເປັນໜັກປານນັ້ນເນາະ ກໍໜັກເຕີບ.
ວ່າເອົາເລື່ອງເອົາຄວາມ
ແມ່ນແຫຼະ ເຂົາເດັກນ້ອຍເຂົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກເດ້.
ມີແຕ່ວ່າເອົາລົດຂຶ້ນໃຫ້ຂ້ອຍແດ່ ແລ້ວກໍນີ້ລົດຂ້ອຍມັນເພນີ້ ແປງໃຫ້ແດ່ ແບບວ່າຂາຄ້ຳມາ ຂາທີ່ວ່າບໍ່ທັນຢຽບຫັ້ນແຫຼະ.
ແມ່ນ.
ມັນຍົກອອກເຂົ້າຈັກເລີຍຫັ້ນເດ້.
ບໍ່ຮູ້ວ່າເຂົາເຈົ້າກໍຈັກຊິມີສ່ຳໃດເນາະ.
ໃຫ້ເອົາຄ້ອນ
ເຈົ້າກໍມີແຕ່ລົດນະ ກໍບໍ່ຈັກເຮົາເນາະເອື້ອຍ.
ເພາະວ່າແຕກອອກຊ້ຳ
ຫັກອອກຊ້ຳ
ຫັກອອກຊ້ຳ. ເລີຍຈົນພໍ່ໃຫຍ່ຈ່ອຍກໍຈົນໄດ້ມາຈອດ.
เจ็บขนาดนั้นก็บ่ฮู้กัน เจ้าก็คิดว่าเฮาบ่เจ็บแฮง
ไปนำเขา
แต่เฮาก็เจ็บ เพราะอยากให้เขาเจ้าเบิ่งอยู่บาดน่ะ แต่ว่านุ่งโส่งยีนแล้วมันสิฮัด แล้วมันสิดึงขึ้นบ่ได้
แม่นเลย
ดึงขึ้นยาก ฮัดต้องบาดแน่นอน
แม่จื้นเพิ่นว่าอยากให้เขามารับผิดชอบเด้พี่น้องเอ้ย
แม่ย่าจื้นไปน่ะ
นี่ แม่จื้นเพิ่นบ่ยอมเพิ่นว่า คือว่าแล้วพ่อใหญ่จ่อยเพิ่นเป็นคนง่ายๆเนาะ บ่แม่นว่าง่ายซื่อ เป็นคนซื่อเนาะพี่น้อง
น้องนัดก็แบบง่ายๆซื่อๆ บ่มัก
แม่น บ่มักมีเรื่อง บ่มักเว้า
ป่าก็ไปทางป่า เขาพาไปดงก็ไปดงได้
แม่น
เขาจูงดังไปทางใดก็ไปทางนั้น
บ่มักมีเรื่องมีความหั้นนะ
แม่น
เว้าไปก็
มีเรื่องมีความกับตัวเองเจ็บ
จักแนวใด เว้าไปก็ย้านหมู่ปฏิเสธนะ
แม่นแล้ว ปฏิเสธว่าบ่ ผู้ใดสิเถียงกันยากเนาะ เจ้าว่าเด้เนาะเอ้ย
บ้านคนใกล้ๆก็ฮ้องมาแล้วแหละ บ่ได้
สมมุติ เออ ข่อยผิดเจ้าผิด เดี๋ยวพอดีเสียเวลาซื่อๆ เจ้าว่าเด้
เออ เจ้าขี่รถไวมาบ่เบิ่ง เพราะว่า
แม่น เขาขี่
เขาเจ้าและผิด
ทางตรงเนาะ เฮาขี่ทางตรงเนาะ
ทางตรง เขาเจ้าออกมาจากกันเถียง
เถียงก็เถียง เขาคันแม่นออกมาเบิ่งก็บ่เป็นหยังนะพี่น้อง สมมุติว่าเขาออกมาบ่เบิ่ง
ความก็สิไปเถียงกันอยู่ในเถียงหั่นแหละพี่น้อง
แม่นแหละ
เขาก็เข้าไปเถียงอยู่บ่
เขาเจ้าก็มีแต่ว่าเฮาว่า เอ้ย เขาเจ้าก็แล่นไวอยู่นะ บ่ไวได้ ทางมันก็ปกติเนาะ ก็บ่ไวดอก ก็ธรรมดา
เขามีจักคนอยู่ในเถียงฮะ
ผู้หนึ่งน่ะออกไปวิดแล้วแบบ ได้เติบ แต่ว่าผู้หนึ่งแบบติดออกมาตัดหน้าเลยแบบนี้เด้
แม่น
แล้วสงสัยผู้นั้นน่ะ
กลับมาบ่
กลับหลังมา ก็เลยอวยรถ
เด็กน้อยส่ำกันนี่บ่
ผู้นั้นสิใหญ่กว่า
แล้วยังบอกขอโทษอยู่ บอกขอโทษแล้วหมอยังบ่อยากขอโทษอยู่หมอนั่นน่ะ
ผู้นั้นก็เลยเก้อนะ แบบลาล่า
เด็กน้อยน่าล่าพี่น้อง สิบ่ทุนเด้ เป็นเด็กน้อย
ใหญ่แน่แหละ ก็เลยบอกว่า ขอโทษละแม่ ของแบบว่าสิคิดว่า เออ เฮานี่บ่ยากเลย บ่เรื่องความหั้นนะ
แม่น
แต่ผู้นี้ว่ารีบขอโทษละแม่หยังหั้นนะ
อ๋อ คือเฮาคือ
ขับรถออกมาแล้วเฮาก็เลยบ่แนมหลังเลย
แม่นเลย
หมอคันแม่นว่ารถแตกรถหยังก็ เออ เฮาก็สิเว้าหลายอยู่ดอก
บ่แตกก็เสียหายหลายเติบ
เสียหายนะ หลูน
แล้วก็เบรกเบอร์ยังหยอแหยยังไปแปลงใหม่ ยังสิ
แม่น ซั่นบ่เป็นตาขี่เด้อพี่น้องเอ้ย รถพาล้มแล้วบ่ไปแปลง
เสียศูนย์จะหน่อยเสียเขาสั่นยาวหา
แม่น พี่น้อง คลิป
แปลงก็ระดับ 1,000 บาท บ่ต่ำ
แม่นแหละ ระดับ 1,000 บาท ค่าซ่อมอยู่ลาวแพงเด้พี่น้องเอ้ย
ทั้งคอ ทั้งแบบขาด ทั้งเละอิหยังหั้นนะ แบบมันหยอเขานะ ระดับ 1,000 บาทบ่ต่ำเลย
คลิปนี้ก็สมมาพาควรแล้วเนาะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องก๊อปปี้ น้องนัดก็เจ็บแฮงเติบพี่น้องเอ้ย ได้ย่าง
ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนั่นแหละ
ก็บ่มีหยัง ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง
เป็นได้เกี่ยวข้าวแล้วแล้วใช่ปะ
แล้วแล้ว